ผีผ้าห่ม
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 ห้องผู้หญิงมีผีผ้าห่ม ห้องผู้หญิงมีผีผ้าห่ม ห้องผู้หญิงมีผีผ้าห่ม
ใช่
ล้วงอะไรกันก็ไม่รู้
อะไร
น้อง มันไม่น่ารักนะ จริง ๆ บางทีคนดูทางบ้านเขาไม่รู้ว่าเราเราเล่นกันอยู่อะบางอันมันแบบ มันจะชวนให้เขาคิดเป็นเรื่องอื่น มันมีผีผ้าห่มพี่นั่งดูอยู่ตอนประชุมว่าแบบดูมันเล่นกัน แล้วอ้าวว้าวอย่างงี้กันด้วยแบบอืม
ล้วงเลยวะ
ก็นี่ไงพี่พี่ถึงบอกว่า มันเราเราต้องระวังเหมือนกันว่ามันนึกออกไหม นานแล้วนานยิ่งดูแบบเนี่ย พี่ดูพี่ยังแบบ พี่วูดดี้อย่างนี้เลยนะมันนะพี่วูดดี้นั่งตัดงานอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
นี่ใต้ผ้าห่มปุ๊บอันนี้มันมุก อันนี้มันเนเน่จะหลับแล้วคุมวง ปกติน้องจะต้อง
แหมนอนกันเบียดเลยเมื่อวานเนี้ย
ข้างไม่ว่าง
โอ้ย
เก็บไว้ตีปิงปอง
ไม่แล้วแล้วปกติน้องจะเอาขามากาย บอกว่าเออมามากายแบบชอบให้แบบมีคนมาทับทับอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่กายก็เลยหาขา ก็อย่างเงี้ยมันก็กรี๊ด
แล้วเน่ก็เลยพูดว่า
เน่เน่
น้อง
ไม่ล้วงแกหรอก
บางอันเราต้องระวังนะคะเขาเขาจะเขาจะคิดเป็นเรื่องอื่น น้องอย่าลืมน้องอยู่ในเนี้ยบางทีเราอยู่เราเพลินเราลืมไปว่ากล้องมันอยู่ตรงไหนบางทีอะไรอย่างเงี้ย
จะทำอย่างนั้นก็เปิดผ้าห่มก่อนแล้วค่อยทำ
เนาะ
เออเปิดผ้าห่มก่อนจะได้บริสุทธิ์ใจ
ห้องผู้ชายเขานอนกันห่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอีห้องผู้หญิงอะไร อ้าวกันอยู่อย่างเงี้ยพี่แบบอะไรของมัน
ต้องห่างไว้ก่อนครับไม่งั้น
อืม ห้องผู้ชายอยากเบียดบ้างเหมือนกัน
ไม่ครับต้องนอนห่างไว้ก่อนครับ
อ๋อ
กลัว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 
กลัว
ต้องห่างกันไว้ แล้วตอนแรกคือเดี๋ยวจะมีคนมาเป็นผี
นี่
เอ้า อะไรน้องนอนเรียบร้อยมากถามพี่